สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งจะทำการทดลองไซโชว์มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงอรวิภามูลผลค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปัทมาอ่อนลำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงประภาวดีเพชรพลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอรดาพรหมธิค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุพรรษาพูลผลค่ะ
พวกเราขอต้อนรับสู่ไซโชว์
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทดลองไซโชว์เกี่ยวกับเรื่องความตึงผิวของน้ำและน้ำมันค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ
หนึ่งน้ำสองน้ำมัน
สามผงซักฟอกสี่แท่งคนค่ะ
แล้วเราไปทดลองกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เทน้ำมันลงไปในน้ำค่ะ เทหมดเลย
อุ้ยเสียดายน้ำมัน
โอ้โคตรแพงน่ะ มันแพงอยู่นะ
เราทิ้งน้ำกับน้ำมันไว้สักครู่นะคะ จะสังเกตเห็นว่าน้ำกับน้ำมันมีการแบ่งชั้นกันอย่างชัดเจนค่ะนะเพราะว่าน้ำมีความตึงผิวมากกว่าน้ำมัน จึงทำให้ น้ำกับน้ำมันไม่สามารถผสมกันได้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เทน้ำผงซักฟอกลงไปค่ะ
ได้ไหมนะ
พอพอ แล้วก็คนค่ะ
ผมคนหนู โอ้ สวยอ่ะ
เอาพอ สังเกตนะคะ น้ำกับน้ำมันผสมกันได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อเราเทน้ำผงซักฟอกลงไป น้ำผงซักฟอกจะช่วยลดความตึงผิวของน้ำและทำให้น้ำกับน้ำมันผสมกันได้ค่ะ
ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอไซโชว์ของกลุ่มพวกเรานะคะ